สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับ วันนี้ชวนคุยเรื่องของการได้เปรียบ 4 เรื่องที่การสวิงเทรดมี ให้มากกว่าสไตล์อื่นนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทวิตพี่มาร์กนะครับนี่นะผมว่า Key Advantage 4 ข้อครับที่การสวิงเทรดมีนะครับ ผมแปลท่านฟังแล้วกันเนาะจากนี้หนึ่งคือ จังหวะดีๆสำหรับการสวิงเทรดนั้นมีมามากมายให้คุณครับในแต่ละปีครับ ด้วยความที่เราต้องการกำไรเพียงแค่ระดับ 10-20% ต่อครั้งครับทำให้ มีหุ้นมากมายครับที่วิ่งได้ขนาดเมื่อทะลุฐานราคานะและวิ่งได้ขนาดนั้นมีมากมายครับมีเป็นร้อยตัวครับนะครับ โอกาสดีๆมีมากมายครับสำหรับการสวิงเทรดนะครับ 2. คุณสามารถที่จะ ได้กำไรไวๆครับ เพราะความที่มันวิ่งแค่ 20% นะบางทีก็วิ่ง มันใช้เวลาแค่ สัปดาห์หนึ่ง หรือไม่เกินครึ่งเดือนก็ได้แล้วครับนะประมาณเนี้ย บางตัวเนี่ยวัน2วันก็ได้ละ 10-20% นะครับเนี่ย ทำให้คุณได้กำไรไวมากครับพอคุณได้กำไรไวนะ take profit ไวก็จะหมุนรอบได้เร็วครับ แต่เปอร์เซ็นต์การ take profit นั้น อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันนะเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยสไตล์ผมละกันนะผม แล้วแต่บางจังหวะถ้าตลาดดีผมก็ take ระดับ 15% ครับ จังหวะไม่ดีผมก็เลื่อนมาที่ 5% 5% แล้วก็ค่อยๆ แบ่งขายไปครับ เป็นแนวทางครับ แต่ว่าโดยหลักการแล้วคือระดับ เปอร์เซ็นต์ที่คุณ take profit ต้องมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่คุณขายตัดขาดทุนครับมันก็จะ สอดคล้องไปกับตรงนี้ครับตารางนี้นะฮะ ตารางนี้ฮะนี่ครับ สัดส่วนนะฮะ ผมก็พูดบ่อยนะนี่เนาะ และก็ข้อ3บอกว่า สไตล์เนี้ยจะตัดขาดทุนเสียหายน้อยครับ คือเปอร์เซ็นต์ตัดขาดทุนน้อยมากครับ และเขาก็จะไม่ทนถือครับไม่ทนถือ รอให้ราคากลับมานะคือไม่ทนถือจนผ่านช่วงดรอดาวครับ เขาจะขายในแบบที่ selling to strength ซ้ำไปครับ คือถ้าซื้อแล้วราคามันร่วงสวนทางนะเขาขายครับ ระดับตัดขาดทุนเขาก็แค่ประมาณสัก 3% เป็นอย่างน้อยนะ 3% แล้วก็ 3% ถึง 6% ครับ ดังนั้นเนี่ยระดับเนี้ยก็แป๊บเดียวครับ ขายตัดขาดทุนไว take profit ไวครับนะฮะ สุดท้ายข้อ4คือ ตัดขาดทุนไวครับเพราะว่าเขาต้องการ หมุนรอบให้หลายรอบครับเวลานั้น เพื่อที่จะ รักษา time value ครับ เหมือนกับผมชอบเรียกว่า เวลาเป็นทองครับเนี่ยครับ สรุปคือนะสี่ข้อมาอีกรอบนะคือการ swing trade ดีคือ โอกาสที่จะทำให้คุณโอกาสที่ตลาดนำเสนอให้คุณ swing trade นั้นมีมากมายครับแต่ละปีนะมีให้เป็น หลายร้อยครั้งครับนะฮะ ขาย take profit ไวครับ2นะขาย take profit ไวหมุนรอบเร็วครับ 3% ตัดขาดทุนน้อยครับทำให้ พอร์ตคุณไม่ขาดทุนหนักครับ แล้วก็ 4 คือ ตัดขาดทุนไวครับ หมุนรอบได้เยอะนะฮะนี่เป็น สิ่งที่พี่มาบอกว่าเป็นข้อดีของการ swing trade นะครับ และแกก็มีอีกทวิตหนึ่งครับ จริง ๆ มันก็ต่อกันนะ เป็นทวิตที่ต่อกันนะครับ คือแกเนี่ยมีเนี่ย แกบอกว่า มันมีวิธีทำเงินมากมายจากตลาดหุ้นนะครับ มีหลากหลายวิธีมากเลยนะครับ แต่จากประสบการณ์ของแกนะ แกไม่ค่อยชอบการซื้อแล้วถือพูดตรงนะ คือแกไม่ถนัดและแกก็เคยใช้มาไม่ work สำหรับแกนะ ต้องบอกงี้ว่า ทุกวิถีทางทุกวิธีมันดีหมดเลยนะ คือ มันไม่จำเป็นต้องมา swing trade แบบพี่มาร์กหรอกผมบอกคุณอย่างเงี้ย ผมเองนะ ผมเองก็ ใช้วิธีการลงทุนด้วยนะ ผมซื้อแล้วถือ ผมซื้อตั้งแต่ช่วงที่ตลาดมันลงหนักๆตอนที่ช่วงปีที่แล้วครับนะฮะ ซื้อแล้วถือผมก็กำไรดีนะ พอร์ตโต ร่วมๆ 50-60%นะครับ หรือไป ซื้อคริปโตเคอเรนซีเล่นๆนะ เข้าจังหวะที่มันวิ่งรอบใหญ่พอดีก็กำไรดีครับ พอร์ตโต พอร์ตเคยโตเป็น 10 เท่านะ ตอนนี้มันรอดาวลงมาเหลือแค่5 5 เท่านะครับ แล้วผมก็มี swing trade เช่นกันครับก็ปรากฏว่าผม swing trade ไม่ค่อยดีเว้ย <laughs> ไม่ค่อย work เท่ากับการที่ ลงทุนซื้อแล้วถือยาวนะ ดังนั้นเนี่ย จริตใครหรือว่าดวงใครเหมาะกับสไตล์ไหนมันเป็นสิ่งที่ คุณต้องพิสูจน์เองครับ แล้วก็คุณต้องมีการ ลองใช้เองนะถึงจะรู้ว่าตรงไหนมันเหมาะกับคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่พี่มาร์คบอกเนี่ยมันเป็นมุมมองของคนที่เหมือนกับ ทำงานได้ดีกับการ swing trade แล้วกันนะ ท่านจะได้แบบว่าฟังหูไว้หูนะครับบอกว่าประสบการณ์กันเนี่ยบอกว่าการซื้อแล้วถือนะช่วยให้ได้กำไรก้อนโตจริงนะ แต่มันก็มีข้อเสียคือว่า กำไรโดยเฉลี่ยคือพอร์ตจะโตได้ปีนึงก็เพียงแค่ระดับ 20-30%นั่นแหละนะครับเนี่ยในการถือซื้อแล้วถือนะ กำไรต่อปีนะเฉลี่ยก็เนี่ยได้แค่นี้แหละ 20-30%นะแต่ว่าเมื่อเทียบกับ swing trade แกนี่แกกำไรโตระดับ 100% ขึ้นใช่ไหมนี่เป็นความต่างนะ ต่อมาก็บอกว่ากว่าจะได้กำไรก้อนโตนั้นต้องทนถือครับต้องอึดนะถือรอจนกระทั่งมันวิ่ง ถือจนกระทั่งมันวิ่งถือให้นานพอนะครับรอจนกระทั่งมันวิ่งครับนี่จริงนะบางตัวเนี่ย ช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยวิ่งนะมันอืดๆครับบวกระดับ 20-30% นะแต่ถึงเวลาหนึ่งนะ มันมาเนี่ยมันกระฉูดเลยนะวิ่งเป็นเด้งก็มีนะผมเคยเจอนะเนี่ยอันนี้เป็นข้อเสียหนึ่งคือว่าคุณต้องทนครับทนจนกระทั่งมันวิ่งนะฮะ ข้อ3คือคุณต้องเจอการดรอดาวหลายครั้งครับดรอดาวคือว่า ราคามันมีการ ย่อตัวครับมีการพักฐานนะครับดรอดาวนะ สมมติมัน คุณพอร์ตตัวเนี้ย มันเคย คุณเคยได้กำไรไปแล้ว 100% เงี้ย ดรอดาวเพราะอะไรเพราะมันปันผลเงี้ยร่วงมาพรวดลงมาเนี่ย จาก 100% เหลืออยู่แค่ 60% เงี้ยมันก็เป็นอะไรที่มัน เจ็บปวดนะถ้าคนที่เห็นว่าเขาเรียกว่า time value ครับคนที่ เสียเวลาถือยังเลยในประมาณนี้นะฮะ สุดท้ายคือ เขาบอกว่า กว่าจะรู้ว่ามันจบรอบก็สายไปแล้วครับนี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะบางทีเนี่ย การถือยาวเนี่ยแล้วไปเจอหุ้นที่มันแบบจบรอบพอดีเนี่ยก็โอ้เละเทะเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขายตอนที่ราคาพีคมันก็ สมมตินะราคามันพีคไปที่ 100% เนี่ยคุณไม่ได้ขายแต่ คุณรู้ตัวว่ามันจบรอบบางทีเนี่ยจากยอดลงมาระดับที่คุณ ต้องตัดใจขายเพราะว่าทุกอย่างมันชัดเจนแล้วเนี่ย กำไรอาจจะหด คุณขาดทุนกำไรอ่ะร่วม 20-30% หรือ 50% ก็มีเหมือนกันนะครับนี่เป็น ข้อเสียของการ ซื้อแล้วถือนะครับที่พี่มาร์คเขาบอกนะก็เป็นเรื่องจริงนะผมก็เคยเจอเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยความต่าง หรือความได้เปรียบของการ swing trade คือนั่นแหละครับ หมุนรอบได้เยอะกว่าครับแล้วก็ไม่ต้องทนอึดอัดในช่วงดรอดาวครับ คือการจะทำเงินจากกำไรก้อนโตจากการลงทุนการเทรดนะ ซื้อแล้วถือก็ได้กำไรก้อนโตเช่นกันครับ ถ้าเรามีเป้าหมายที่ว่าต้องการกำไรก้อนใหญ่ปั้นพอร์ตให้โตใช่ไหมเราอยากปั้นพอร์ตให้โตเป็นเป้าหมายหลักเลยนะ วิธีการเดินไปถึงจุดนั้นมีมากมายครับ พี่มาร์คแกเลือกใช้วิธีการ swing trade เพราะว่า คือกำไรก้อนโต ได้กำไรก้อนโตจริง เหมือนกันแต่วิธีการก็คือเน้นการ หมุนรอบครับกำไรน้อยแต่หมุนรอบทบต้นทบต้นไปเรื่อยครับนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากได้กำไรก้อนโตในแบบวิธีการ ในการซื้อแล้วถือก็คงต้องเลือกหุ้นที่มันหุ้น growth หุ้นเติบโตแล้วก็ ซื้อถูกตัวแล้วก็เนี่ยทนถือให้ได้กำไรระดับ 100% 3-4 เด้งก็ได้กำไรก้อนโตเช่นกันครับนี่ ผมยังจะบอกว่า วิธีการ ของการได้กำไรก้อนโตจากการลงทุนเล่นหุ้นนั้นมีมากมายครับ การ swing trade ก็เป็นสไตล์หนึ่ง การลงทุนซื้อและถือก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งเช่นกันครับ จริตคุณเหมาะกับแบบไหน คุณลองสไตล์ไหนที่มันดี และคุณทำเงินได้ก็เลือกสไตล์นั้นดีกว่าครับ ดังนั้นเนี่ยที่พี่มาร์คบอกก็มันเป็นความจริงนะ แต่ว่าคุณโอเคกับมันไหม ถ้าคุณเป็นนักลงทุนแล้วคุณฟังแล้วก็ ฉันทำก็ได้เหมือนกันสิ่งที่พี่มาร์คบอกมันก็เป็นแค่ noise ครับนึกภาพปะนะครับ ผมอยากทิ้งท้ายนิดนึงครับ ข้อเสียและก็จุดอ่อนการ swing trade ที่ผมเจอนะ ผมเจอเองนะ ผมเองนี่ ไม่ ถือว่า ยังไม่สำเร็จในการ swing trade นะบอกตรงผมก็อย่างนี้ถ้าคุณตามผมในการทำเรื่องของ ช่องคริปโตเซียวตอนนี้ช่องคริปโตเซียวผมก็มีคอนเทนต์ที่ผมจะตั้งชื่อว่าเป็น คอร์ส swing trade นะครับ ให้รอดนะครับ ก็เป็นการนำเสนอนะ ก็เป็นเหมือนคอร์สสอนคุณนะครับ ให้เทรดนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่เชิงสอนคือเป็นการนำเสนอแนวทางการ swing trade ที่ผมอยากจะสื่อนะ เห็นบางคนก็เปิดคอร์สเก็บตังค์กัน ผมก็ไม่อยากเก็บตังค์นะ ผมคิดว่า แนวทางที่ผมใช้มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น Holy Grail แต่ผมคิดว่ามันก็มีศักยภาพมากพอที่ทำให้คุณอยู่รอดได้แล้วก็ทำเงินได้เล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าท่านสามารถ พัฒนาให้มันดีขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็เนี่ยเป็นคอร์สเล็กๆครับ swing trade ตั้งแต่ผมจะพูดถึงตั้งแต่ mindset นะครับ mindset แล้วก็วิธีคิด ของการเทรดไปทำธุรกิจ แล้วก็คือผมจะปูจาก mindset ก่อน ให้คุณเข้าใจก่อนว่าเป็นยังไง จากนั้นผมค่อยลงไปเรื่องราวของเทคนิคครับ การดูกราฟ การดูอะไรต่างๆนะ จุดซื้อจุดขายไง ค่อยว่าทีหลัง แต่ว่า ผมจะปูในสิ่งที่ผมคิดว่ามันจำเป็นก่อน เป็นเหมือนกับเป็นคอร์สเลยฮะ เป็นคอร์สเลย ไม่เสียตังค์นะ คุณเข้าไปไล่ชมได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ไลค์แชร์กันได้ตามสะดวกนะครับ ข้อเสียการ swing trade นี้ครับ มันเป็นสายซิ่งครับ ผมมองนะ เป็นสายซิ่งคือ คุณต้องโฉบอะเข้าไวออกไวครับ ปัญหาคือว่า ต้องแม่นยำสูงนะหนึ่งนะแม่นยำสูงเลือกหุ้นได้ถูกตัวครับ ความแม่นยำ win rate เนี่ยที่ดีอยู่ที่ประมาณสัก 40-50% ครับ ผมเองเนี่ยต่ำนะ ผมอยู่ที่ประมาณสัก 20-30% มานะฮะ ผมก็แพ้ฮะเนี่ย win rate ต่ำ ความแม่นยำผมต่ำนะครับ ต่อมาคือ ข้อ 2 คือต้องจมูกไวครับ ไม่ไปมั่วนะครับ ในยามตลาดที่มันอันตรายคือจะเรียกว่าสภาพตลาดที่ว่า chop and slop คือตลาดมันแกว่ง มันสวิงแบบ เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบมันเดี๋ยวแกว่งขึ้นแรงลงแรงเงี้ยมันออกข้างเงี้ยคนอยู่ในช่วงสับสนเนี่ย มันไม่เป็นแนวโน้มที่ มันมีความกระตือรือร้นในการซื้อนะครับ ก็เป็นความเสี่ยงกันครับเนี่ยดังนั้นเนี่ย swing trade ก็ใช่ว่าดีนะ ถ้าคุณอยากจะเก่งมันต้องพัฒนาเนี่ยคือว่า พัฒนาความแม่นยำให้มากขึ้นในการคัดหุ้นทำการบ้านให้มันดีขึ้น แล้วก็ กล้าที่จะเก็บเงินสดยามที่ตลาดมันไม่ทำเงินครับ นะฮะ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้จากพี่มาร์คทวิตพี่มาร์คนะครับเกี่ยวกับ ความได้เปรียบนะครับ สี่เรื่องที่การ swing trade มีให้นะครับก็ถือว่า เป็นความคิดเห็นนะครับของคนที่เชี่ยวชาญสไตล์หนึ่ง บอกไว้ว่ามันดีงั้นแล้วก็มีการไป เหมือนกับพาดพิงอีกสไตล์หนึ่งที่คิดว่ามันไม่ดีแต่จริงๆมันดีหมดนะผมว่ามันดีหมดแหละ มันเหมือนกับแหมมันการเทรดก็เหมือนกับศาสนาเนาะนี่ผมพูดรวมๆนะคือทุกศาสนาดีหมดแหละขึ้นอยู่กับว่าเราศรัทธา ในของใครมากกว่ากันนะครับ อันนี้เช่นกันการเทรดนะ เป้าหมายเราคือเราต้องการทำเงินใช่ไหมทำเงินให้ก้อนกำไรปั้นพอร์ตให้โตพูดง่ายๆนะพอร์ตให้โต วิธีการปั้นพอร์ตให้โตมีมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนก็ดีครับแต่ทุกสไตล์แหละนะ มีข้อดีและข้อเสียหมดแหละครับ อยู่ที่ว่าคุณน่ะ จะใช้ข้อดีให้มันแบบมีอำนาจมากเพิ่ม power ให้ข้อดีมากแค่ไหนแล้วก็ลดทอน ข้อเสียให้ได้น้อยแค่ไหนคุณ เรื่องนี้สำคัญมากกว่านะฮะ ดังนั้นเนี่ย ทุกสไตล์ดีหมดนะ แต่ swing trade ก็มีสี่เรื่องที่ดีอย่างที่พี่มาร์คบอกแล้ว ที่ลงในเล่มในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ